ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาของท่าน ภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในแต่ละวัน จะเป็นอย่างไรในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีน ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ของเดือนกรกฎาคมนั้น ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีกินมีใช้ ไม่ขัดสน การงานก็ถือว่าเป็นจุดเด่น เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ชาวราศีมีนถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีใช้จ่าย ไม่ขัดสน บางท่านนั้นก็จะได้จับเงินก้อน บางท่านนั้นก็จะได้เงินหมุนเข้ามาหาตัวท่าน เงินทั้งหลายนั้นที่ท่านเคยคิดว่าเมื่อก่อนจะไม่ได้แต่มาในช่วงนี้ ท่านก็จะได้โดยที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนเลย ว่าจะได้เงินในช่วงนี้สำหรับในด้านของความรัก ก็ดีเช่นเดียวกัน ท่านจะมีการเรียกว่าหากว่าท่านใดที่เจอรักในครั้งแรกในช่วงนี้ก็จะมีความสุขเกิดขึ้นกับตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในวันจันทร์ การทำงานภายในช่วงนี้ ตัวของท่านนั้นก็จะเหน็ดเหนื่อยกับการงานอยู่บ้าง บางท่านนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นลูกน้องเขา ก็อาจจะมีเจ้านายที่เป็นคนจู้จี้แถมยังเป็นคนขี้บ่นอีกด้วย ในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าดี แต่จะมีคนมาคอยช่วยใช้อีกต่างหากในช่วงนี้ ก็ถือว่าในเรื่องการเงินการทองให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดี บางท่านก็อาจจะมาขอยืมเราเอาไปลงทุน หรือว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นก็มีในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักนั้น ถ้าหากว่าท่านเจอรักในช่วงนี้ท่านระวัง อาจจะมีรักซ้อน หรืออาจจะมีเจ้าของก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของ การที่เรียกว่าท่านจะไปทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นงานที่เรียกว่ารับเหมาหรือว่างานก่อสร้างในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ภายในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวัน อังคารกันบ้าง ของชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ การงานของท่านช่วงนี้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างเกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะมีบางคนนั้นคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่ในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไร ต่อไปเรื่องเลวร้ายนั้นก็จะเบาบางลงไปได้ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นตั้งอกตั้งใจทำงานกันให้ดีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายรับ อยู่ แต่ก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างพอสมควรจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเงาตามตัวท่านอาจจะมีรายจ่ายบ้างมีรายรับบ้างปะปนกันไปในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดีในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้น เราจะ รวบรวมเป็นวันเดียวกันเราจะไม่พูดถึงวันพุธกลางคืนเราจะรวบรวมว่าเป็นวันพุธ ชาวราศีมีนนั้นในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานอะไร จะมีความสำเร็จและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้ความสนับสนุนกันอีกต่างหากถ้าหากว่า ท่านใด ทำงานเกี่ยวกับรับราชการอนาคตของท่านนั้นก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหาก ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ การเงินในช่วงนี้ก็จะไม่ขาดมือบางครั้งบางคราวนั้นท่านอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ จึงทำให้ท่านนั้นต้อง ในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดได้ในเรื่องของการเงินการทอง บางบางครั้งนั้นก็อาจจะหมุนแทบจะไม่ทันบางทีก็ต้องไปขอหยิบขอยืมของคนอื่นมาก่อนก็ถือว่าในด้านของการเงินในช่วงนี้ยังไม่คล่องมือ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีคนที่เข้ามาสอดแนมหรือว่าเรียกกันว่ามือที่สามเข้ามายุยงจะทำให้ตัวเรานั้นแตกแยกกันได้เพราะฉะนั้นในท่านหูหนักๆเข้าไว้อย่าทำหูเบาในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวัน พระฤหัสกันบ้างของชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่านใด เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในเรื่องของการงานบางท่านนั้นอาจจะมีการถูกโยกย้ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางท่านนั้นอาจจะโดนย้ายไปทำงานใหม่ๆถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับบริษัทท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ เป็นหัวหน้าคนงานก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด ที่ทำงานส่วนตัว งานของท่านนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่างานที่ท่านท่านทำนั้นจะมี งานทำโดยตลอดจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรอีกต่างหากในเรื่องของการเงินท่านที่มีเงินอยู่ในช่วงนี้เขาก็จะเรียกท่านว่าเจ้านายบางท่านนั้นก็เรียกว่าเฒ่าแก่ก็ถือว่า เงินในช่วงนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีเกียรติยศอย่างมากมายในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักก็ดีในช่วงนี้เขาก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความสนับสนุนและให้เป็นที่ปรึกษาเราอยู่ได้ด้วยดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของชาวราศีมีนภายในช่วงของ เดือนกรกฎาคมนี้ ว่าจะเป็นอย่างไรเรามาดูในด้านของ การงานช่วงนี้ งานของท่านนั้นจะมีคนยกย่อง ทำอะไรก็จะมีคนคอยให้ความสนับสนุนและจะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านใด มีกิจการเป็นของตัวเองก็จะประสบกับความสำเร็จ จะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จ ในด้านของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านลงมือทำการค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีกำไรที่ดีจะเป็นกำไรที่งดงามและถ้าหากว่าท่านมีลูกน้อง ค้าขายในช่วงนี้ก็จะได้กำไรหมุนเวียนอีกต่างหากถึงจะมีคู่แข่งอยู่ในช่วงนี้ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าในเรื่องของดวงชะตาของท่าน ภายในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินของท่านนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เสมอ มีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายอยู่รวมปะปนกันในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองนั้น จะไม่มีการ ที่เรียกว่าขาดมือท่านจะมีหยิบจับใช้สอยอยู่ตลอดในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก ของท่านในช่วงนี้ให้ระวัง ในเรื่องการพูดการจา อาจจะมีเรื่องมีราวบางทีบางครั้งนั้นก็จะมีการคอยจับผิดหรือว่าจับแง่จับมุมกันอยู่บางทีเราพูดง่ายๆแต่ฟังยากให้ท่านระวังกันไว้สำหรับในเรื่องการเข้าใจผิดกันอีกอย่างบางทีบางครั้งอาจจะมีการ เข้าใจผิดถึงกับทะเลาะกันก็เป็นได้ให้ท่านระวังในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ของท่านที่อยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ช่วงนี้เป็นเดือนที่ดีการงานของท่านในช่วงนี้ จะทำงานอะไรก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการผิดพลาดได้ งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องระมัด ต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะมีคนบางกลุ่มนั้นคอยจ้องจับผิดเราอยู่ถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนในช่วงนี้หรือว่าทำงานเป็นหมู่เป็นคณะให้ท่านระวังอาจจะมีการกลั่นแกล้งกันได้ ให้ท่านระวังเข้าไว้ สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าเราเขาผู้นั้นเนี่ยจะทำความเสื่อมเสียมาให้กับตัวเราให้เราระวังระมัดระวังไว้ดีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นคนขยันท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายเรียกว่ามีใช้มีสอยไม่ขาดมือเงินทุกบาททุกสตางค์จะหลั่งไหลเข้ามาหาในตัวท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ของชาวราศีมีนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ รวมถึงในเรื่องของการงานการเงิน และโชคลาภความรักนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมไปถึงเดือนสิงหาคมนั้น ชาวราศีมีนอาจจะมี สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มอีกมากมายก็ขอให้ท่านทำอะไรให้ท่านระมัดระวังกันบ้างในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับของสูงๆในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ถ้าหากว่าเราไม่ประมาททุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้น การฟังการทำนายดูดวงนั้น ก็ให้ท่านใช้พิจารณญาณ หรือว่าวิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าหากว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างเพราะว่าเราการคำนวณหรือว่าการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่าน ใช้ ดุลยพินิจหรือว่าวิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี